ครับ มื้อนี้ก็สิพามารีวิวต้นมะข่านะครับ แมงคามนะครับ เดี๋ยวยันเบิ่งก่อน นี่ตกหัว อยู่ข้างบนนะ ตกลงซ่อง เดี๋ยวเบิ่งต้นนี้ โอ้ มันอยู่สูง นั่นนะ เห็นบ่ มีอยู่เด้ มื้อนี้มากินต้นมะข่านะครับ นั่นนะ ตกออกมานะ เนี่ย ตัวนี้ ตัวหนึ่ง มันจะดีกว่า นั่นนะ สองตัวแล้วเนาะ โอ้ อยู่ข้างบนวะ โอ้ย ต้องเอาไม้ก่อน ต้องมีไม้ก่อนครับ เริ่มมาแล้ว แมงคาม ประมาณนะ เดี๋ยวยันก่อน เอาใช้ยังวะ เดี๋ยว แมงคาม เริ่มมาแล้วครับ เพราะว่ามันอี้มากินบักเงาะนะ แล้วก็นำ นะ เนี่ย ตกลงละ โอ้ ตกแล้ว มาเบิ่งเลย ตัวผู้นะ เนี่ย เนี่ย เอามันบ่อยู่นำต้นบักม่วง เอ้ย ต้นบักนั้น เอิ้นต้นหยังวะ ต้นบักเงาะนะ มันนี่มากินบักเงาะเน่า บักเงาะเหี้ยม เพราะมันอยู่ข้างเทิงนะ ข้างบนนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อน